นี่เหรอ
อันที่ไม่เขียวใช่อันแหละ
อันนั้นแหละ
โยนมาโยนมาเลย
บินไป แล้วก็ร่วง ตูด เสื้ออะไรครับเนี่ย
ไม่เสื้อ oversize เหรอ
ฮะ ลงแล้วครึ่งๆนะ
แต่งหน้ายัง ไอ้หมายเขาเหงาเขามาไปไหนไอ้หมายเนี่ย ได้ถามปะ มาคอมเมนต์ได้เลย อยากนอนจังเลย ไปเป็นอำนวยอ๋อไอ้หมายมาเป็นอำนวย แล้วแต่มึงอะ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ มาแล้วฝากกระตรงหน่อยครับคนละสี่ห้าพันก็ได้ครับ เล่นอยู่ไหนครับอยู่โรงลิเกครับ
แล้วก็ไอ้ฉากที่เป็นประกาศเป็นโจร
ตรงสามหมื่น ไปไปไอ้หมายเนี่ยถ้าเกิดมึงเข้ามาไม่ทำอะไรไม่สร้างสรรค์มึงก็ออกไปไป ไปเล่นเกมไปทำอะไรมึงก็ได้ไป
พี่บีนั่งถูกที่ว่า
เริ่มชินแล้วล่ะ เมื่อก่อนก็ไม่ชินไงไม่ไม่รู้ไงว่ามันเป็นบุคลิกหน้าเวทีกับบุคลิกจริงอะไรอย่างเงี้ย
กรีดตึงหาเนอะกรีดตึงหาครับพี่เอ
เพราะว่าส่วนใหญ่ลิเกหน้าเวทีกับข้างหลังจะคนละ อันนี้อ่ะ อันนี้เหมือนกัน
มีงานที่บางจากวะเนี่ยไม่ค่อยมีไม่ได้ปตทครับ
วัดบางจาก
อ๋อ
ไม่ใช่ปั๊มบางจาก
ไม่รู้ครับ เติ้ลวันนี้แสดงที่ไหนจ๊ะวันนี้แสดงที่อุทัยครับผมไม่รู้ วัดบางจากที่ไหนอะนนท์เหรอ
ชลบุรี แกแกต้องไปเล่นทั้งสองคณะเลยเนี่ยเดือนเนี้ย
เดือนไหน เดือนนี้เหรอ
ทั้งบ้านบารมีแล้วก็เพชรวิเชียรเนี่ย
เดือนนี้ อ๋อวันที่เท่าไหร่ไม่รู้ครับดูที่ตารางงานฮะ จำงานไม่ได้ผมจำงานวันต่อวัน
บอก
One two check one two ทดสอบ
สองคณะ เลย
two check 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 one two ทดสอบสวัสดีครับ
ไม่รู้ไหมอะ
two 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 เฮเฮเฮฮ่าฮ่าฮ่าทดสอบเฮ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  one two ทดสอบสวัสดีครับ two two two
ทำไมอะไม่ไม่ ไม่มีใครนั่งเหรอเจ๊ออยไม่มา
เฮ เฮทดสอบทดสอบสวัสดีครับสวัสดีครับ two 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 two
ไม่มา ฮะ ฮะ
two
เมื่อคืนไหวปะ
ไม่บัวกลางบึงพี่ยัง
ไป ทุกทีเลิกเดินเนี่ยต้องประมาณตีหนึ่งเมื่อคืนประมาณห้าทุ่มยี่สิบห้าทุ่มครึ่งก็เลิกเอ้ยเที่ยงคืนครึ่งก็เลิกแล้ว
เมื่อคืนไอ้ฉากพี่อะพี่จำเลยพี่เล่นไปห้าทีอะไอ้เหี้ยกูเล่นได้ไงวะน่ะ
แล้วลงตอนไหนอะ
ฉากที่ที่พี่ไปตามไปตามคุณนาคอะ
ว่าไปเข้า
มันช้ามันช้าตรงพี่ขวัญเนี่ยพี่ขวัญแล้วชอบเล่นช้า
เข้าแบบของปิด
ช้าคนเดียว
เล่นเล่นไปห้าทีวันนั้นอะเมื่อคืนอะพี่เข้ามาดูใช่ป่ะ
น่าจะแบบ
ห้าที
เปิดทางให้เข้าหน่อยเนาะ
แล้วไอ้ไอ้นั่นพอหลังจากห้าทีปุ๊บ
ข้างหลังโล่ง
ไอ้วินัยอะไปถึงซ่องโจรอะ
โอ้โหแล้วนั่นรัวกันเลยปั๊บปั๊บปั๊บไม่ไม่ไม่มีพัก